บทที่สิบสี่บทส่วนมหาสมัยสูตรเอวันเมสูตังเอกังสมยอปว,วาสาว์เคสูเวหาลาตีกาพีลาวัตุสมีมหาวันีมมหาต,พา,นะต,พา,ตาพิภาาุสังเคณะซาติงปาจามาเตหีภิภูสตาเตหีซาพิเรวะอาหะเตหีท้าสัจหีสาโลกานาตุหีเทวตาเยภุญเยนะสันนิปฏิปตาหุนติพรัตังทัศน,นายาภิขุสังหะจา นาจัโคจะตูนังสุทาวาสกายิกานังเทวนางเอตาทาโหติอายังโภภควาสกีสุเมหาลาปิกาปิทีลาวาตุสัมมินบะอาวนเนมหาตาพิโุสังเคนาสาทิปัญจามาเตหิพิภุสาเตหิสะเพเอวะอรหฮาเตหีท้าสัหิจาโลกาธาตุยิเทวตาเยปุญญานาสันนิปติปตาหุนติภวันตังทัศนายยาพิโุสร้างขจายานูนามายา เยนะภวาเซนุปัสสังกเมยามาอุปัสสังมิตวาภาวาโตสันติเจปันเจคถาภาเสยยามาติลานทาโกตาเทวตาเสยยาตปีนามาภะลาโพลิโสสัมมาชิตังวะภาอุปัสสังเลยาปัสสังตังวะภาหังสัมมิเชยยาเอวาเมวาสุทาวาเซโซเตเมสุอันตราหิตาภาวะโตโกลาโตปาตุลาโซ อาตาโคตาเทวตาพระหอตังอาภีวาเทตวะเอกามาตังอาตาสุเอกามาตังที่ตาโกเอกาเทวตาภะวโตสันติเกมังคาธาราสีมหสมโยลาวะสมิงเทวกายยาสมาคตาอาคาตัมหานิมังธรรมสมายังท่ากิตาเยวาอาปาลาชิตาสังหาติทาโคปาราเทวตาพะวตโตสันติเกอิมังคาธาราสีตาลาภีคบูสมาทาสุ เทตังอาตโนโอุชุกาเมกังสุสารติวานีตนันเหตวาอินทรียานีลพันติปันติตาสียาทัตโตอปาลาเทวตาภวโตสัตเกมกะทางอาภาสีเตตวาคีลังเคตวาปาลิทานินทลีลังโอหันจามีสาเตจารติสุธาภุมาลาจามูนา,มาตาสุทันตาสุสูนะคติ อาทาภูอปาลาเทวตาเขาเขตัสั้นเจี่มคาทางอาพาสีเยเกติพุทธังเซนาคตาเซนาเตคามิสัตติอาภายาภูมิปะหายามนุสังเทหังเทวกาญจงปลิปุเรนสันติติยาทานโคเข้าวัพิภูมันเตสีเยภูมิเยนะพิเวทาสูโลกาทาตุสูเทวตาสันติปริปรต่างหุ่นติตาท้ายกตังขัเสนายาพิภูสู ขาสังฆาเยติเตภิเกเวอาเฮสุหัตินาตาภะนานัอาหะโตสมาสัมปุทาเทสัมปีกวตานาเอตัลามายวะเทวตาสัญญิกติปตาอาเฮสุมเสยาคาปีไม่หังเอตัลามีเยติเตภิเกเวภาวิสันตินาคาตามาทังนังอาหะโตสัมมาสัมพุทธาเทสัมปีกวัตานาเอตารามายวะเทวตาสัญญิกติปตา ภาวิสันติสยยาธาปีไมหังเอตาราฮีอาจีทีสามีพิภเวเทวะกายยาณานามานีจีทีสามีพิภเวเทวะกายานานามานีเทสุสามีพีขาววิเทวะกายยาณานามานีตังคุนาทาสาธุกกรมานาภิกาโลโท้พาสีสามีตีเอมอมพันเจตีโคเตปีโคหะโตก้าจัสรุสุเพราะว่าเอตทาโวจารีโลกามานุกาสามียาทาปุมา ตัสสสิตาเยสิตาเกลิกามภรังปิหิตัสสะมหิกขปุถุสนหวาสรีนาโลมหัสสักิสานุโอดรามาสัสุทาวีปัสนามวิลาภิโยปัญจสัตตยธรรมวานีครพีธรวตาวตมันติยสธาชาวะเกศนิลเตเวทะกายพิณกันตาเทวิจาณวิโอเตจาระภาหมกรุจุตวะโพธะสาสฆสานังเตสรงปะโตรลหูยานังมนุษา นาธาสานาอาเปเกสาตามาทาภูสสัสนาธาสาตอลินซาตงเอเกสหฮสานงอามนุสานามาทาสุอาเปเกนันตามาาคูทีสรางสภาพดุพ่าหุตันจารสัพังอภินยายาวมภคอวานาจักภูมาาโตวามาตีสัทสาวเกสาลัณหเตเทวะกายาพินกันตาเตวิสานัตพิภะโวเยโวหังกิติยสามีคิราหิ ธานุบูปะโสสตาสาสะวายะฆะขุมอภะปิลวัตวายีธิมันโตชิติมันโตนะวันโตยังสถิรมงค์ถมานาพิฆะมุพิคุณัง,งสะมิเตวนาชาสหา,าหสซาให้มาว,วาะจยังท่านำจาวัมิโนมิทิมโต ชมันโตนั้นวนโตยสันธีโมธาบมานาพี่กัมพ่ภูนัะคามีเทวนาสตาหตาทีลาดีสหัสสัญญาฆานนันตวันินโนที่มันโตชุติมันโตันั้ันโตย่งสันธนโมธามานาพี่กัมพิภูณนงคมีเตวนาดีเกเตโซลัสสหัสัญญานานตวันอินโนยที่มันโตชุติมันโตวันนันวนโตย่สันธนโมธาทมานาพี่กัมพูณังคมีเทวนาเวสัมิตาปันจาสตาญาานตวันนโนดีที่มันโตชุติมันโต ภูมิโลราชาธาหิโกแวปุลาสานิเวสานพิมโยนางสาตตาสาสัญญาคานั พรูปาสติคุณพิรมราชาโกโสกับพรานจวันตุรินันติสั้ัาตระโทพระสัสติธันมธรมนังอธิปเิมหราชายุทธสุโวินปีทงพวโวอินทนานามาหามาที่มันโตเสื่อถี่มันโตนอมันโตอย่าสัพีินงมาถ้ามานางพิฆามงั์พิบุญดัยวินนั้นใครวี่นางจารีสั้งราชายุลโธตาพระสัสติสุมาธรนังอธิปมหราชายุทคสุโพวินตปีทศพวโวอินทานามาหามา ที่มันโตทีวิมันโตวนนมันโตอย่าสัตินุมัททมนาพิฆมังี่่บุณสันติวานังปัิมัจะดิสั้งราชานีรบาโัสสตินะคันางอธิิตมหายัสัพโรคปณตปิระาภววินท่านมาะภารัยที่มันโตทีวิมันโตวนนมันโตย่าัหินมัททมนาพิฆมังี่บุณัสันติวนังอุตารันการิสั้งราชาปุเรลตาปัสสติอยากฆาณอาทิตมะม่ายัสัตยิโรเป็นตัปปิระาภววิญท่านนมาค่นภารางที่มันโตชีวิตม โพลิมาธีสั้งทาตาลาโพทัาขินาวิลูนะวาชีมีนาวีลูปะโคเวโลุตาลังวีสังจตารอเตมหาลัหลังสัมมาตาการโตตีสั้นสนาละมานาโสมาเนกพิราเทวิเดสั้งมายาวินทัสาโหวันจานิการสัมายาคุเนโทเนโธวีกูจามีูโตสหะจันทานุธระมเสโทจาโนมันโทนิมันโทจาพาาโทกันโยจาเตวสุโตจามาตยุจิตาเสมนจาคันทาโภนาลูราชาสานิขับโศนาภูวันจาสีโคติมาทิมาลุตกยวัสส เอเตจันยจาราชาโนคันธภาสหาลาสุพีนาทมนาพิกามุิโกนะสินกิวนาทภูนาพรสฆานากรรมิาสาฮาจารม์คาลัสตาาคูปายาคลสหายาพีพียามูนาทตาลาทาจาคูนาคายสัตตีโนอิลามโนมัมโคทกตะกมิเดียนั้นเยนาธาลาเชสหัาซาหาลาปิทิพาทิภาพคีวิสุทาจะคูเวหายาสาเตมนาสาปตาจิตตลสุปนาอิติ เหสรนามะอภยัตธานคาสนามสสุปันโตเกามารสีพุทโธสรางหิวชจารยอุปาศหายัตนาคาสุปนนาสุนาะมตสคปุทธังจิตาวัิลาเทนาสุลังสุลาจีตาหาตะโลวะสาวเวเสติทิมัโตเจตสิโยทาราคาชาวิสมาุลาทานาวิขาสโอเวปจิติุติสาหะปตโน มูจีสหัสตานภาริเตังกับวิโลจานังกัสหเวารุเซนาลาวุมาธาโมกขมสาโยธานิพันเตยิ่ขูนางสัมมีิีบนังอาโปตาเทวะปเทวีตาเทโวโยตธามมวะนนาะนนาเทวโหตายาสาสหามตากันา ကံကြီးကံဘူနေဝါညသတိနောတသေတိနာသတာအကញ្ញာသဗိယေနနတဝနိယောဒီဒီมันโตတိပြီมันโตဘောနံဘန်โตယသတိနုမထမနာတိကမုရိခေါနတံမိဝနာဝေလူသတ်ကေဘာသာဟာလီတာသမတာရိဝေယမာသာသနိသောအစ္စတေဝါဇနံမကူလူလဂီတာ สริยสุภณิสาติวาสุริยมาภูโูรยิตานะคะภูรยิตาวะอังูมันทวาราคกาวสุนังวสาวุเศธทสพวูวะคาพลินาโทราเสเถนะคะแกยาสเะนันตะันุโลท่มโตพิถิมันโตมนัปมโตยาสัวิลมุทัพมานามิกามุพิภูนังตุมนตีวนาอาตะภูธาภูเทวชลามังคีสีคาลิวะอิระกะจารชาจาุมาภูภาสีโนมรุณาสหธรรมจารุตาจานสัจสุริยมีลาอังูวะสเวสีโน เทเตทาสะาขายาสัมเทนะต่ันิโยที่มันโตที่ติมันโตอันนั้นันโตยะสติโมร้มานาพิฆามกีคุนันสมิทิวานันสัมมานามหาสัมมานามโนามโสุตตมาชิทีางปุถุสิางครูคูมโนปุุสิางครูายโยติวายเจาโลหิตววาิโปะาราบคระคาภูเทวายังสิโน อาเตตาสัทายกายาสะเพนะนะกะวิโนอิทิมาโตยิตมโตวันตั้วันตัวยาสะพิโนวะเทมานาอาพิฆมุทิคุณังสมนิติวะนังสุกากุลนาอาคูเวสาสาโอทาตาหาปามุคาอาคูวิจาพนสธรรมตาราชามิสกาจานิสะสินานายัง นะคขับไปชุนโยดสัเสัิติเวนะสถานกัญญัเพนะับวมีโลที่มันโตชีติมันโตนโนโตในัมถิลนวมานาที่กรปมวิจิตรนั้นเคมียาตุิยายามากรทาคาใยัตติโมสามิกราะมเสกะชตินามาจะอานตวันมาลาติโนควจ้าูวมาตการเวทตนะสธากัญญาสัพเพนนักบวมนีโนที่มันโตชีติมโตนโนโตในสัมถิลมัมานาที่กรรมวิจิตรนั้น สาธิตเตเทวะนิกายาสเพนะนต่อวันินนามันวายนาอาหาตุนเยจันเยทาสีส้าสหภาวุชาชาติมังคีลังเอคาตินามันนะอาสวัง ขาคีโมคาตาลังาัจนวสาสีตาสุพามาววลามันตัวชาภูตาอิทิมันโตสังสาภูมารติโสจารสุะทัยมีิววนาสาสธรมมาโลกานันมาฮามมาพิจิตติอุปปันโนทิสิมันโตพิสมารายยะสัิโเทสาชาอิสราคูปัญเจโะสาวติโนเทสัจมาชาโตอาคาหาดีวบริวาลิโตเทจาระเปียกีเตสินเทเทเวสพมัเกมารัสนาสีกามิปะสา ดัชสัมมาคีอาิตัชสัทธาธรรมธาธาลาเกนะมณฑวสมาตาพริมาเทลาโมโมติตาโกคิน Saint ังอิติทัตถามาเซโนคันาเซนาเป็นคดีปานินาตามังจาสลรังะวาณีระวังยาทั้ป่าบุสโกมีโสท่านยโตัวดาวิสุโตตาทัสสปัตุธรรมติสัพุทโงสัยยัะสา อันจาสาิญญาญาบิมานะมมาตโตมาติสัะสวสิหิลเตมาลาเนาปิงกตาเตวิสานาภิสเเจาอัตัะมะกาลูตมาพธะสะะนัวิตาลาคุะมุนิสังโิเชยยาิยะสร้างคะมม่ยติตามงสัยิโนโมทันติสัพพูติสวะกาเตสะเนสตาตีบทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ ส,ส sure for and ิริทิรุติมัติเกโชยยะสิทิมหิทิมหะคุณอภลิมีแต่คนยาทิกาลักษาสามพันตาลายยามีวาลนาสัมมาทังสภะวะโตนะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทาวติสัมมาหาปุสสาลภานามภาเวนะอาศีตายามุพยัญชนาะภาเวนะอัตุตาลัสสสามังคลานิภาเวนะสาพันนาลังสียานิภาเวนะเกตุมาลานิภาเวนะทัศภาลานิภาเวนะทัศาโอปปาลานาภาเวนะทัศภาลานิภา คือเราสมาทิพยานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเจริานุภาเวนะอินทานุภาเวนะบาลานุภาเวนะยียาธรรมานุภาเวนะญาตุลาสีติสหัสธรรมสังฆานุภาเวนะนโมเลกุตาลาธรรมานุภาเวนะอัตถางคีกามาธาณุภาเวนะอัตถางสัมมาปฏิยานุภาเวนะชาตาวิญญาณุภาเวนะจตุสัจจะญาณุภาเวนะทัองสารพันญาณุภาเวนะ สัพพัญญุตตายะยานานุภาเวนะเมตตาภาเวนะมุทิตาเวกขะระภาเวนะสัพพะจิตตานุภาเวนะนัตตมายะสารานานุภาเวนะเตหังขะโมโลสาธุกุปปะคะวะทุขโมนะสุภาสะสังวินันตะตุสังขังตะละยะปริวินันตตุสังขะตะเตหังสัมมินสังตุธิขาวิตาตุหังขะตุสาทะวะเจชีเวนะสมาหิโกวะตุสัมภาฆาอาคาสะภาวะตะวะนะ โอมีมาคาาสุมาธาลาคาเทวตาประธาตุมเฮนุลักษั์เจอพระวสุธรรมามาลังละคันตุสาวาติวตาสาวาพุทธานาวินาสาท้าทกี่พ่อวันตุเตพ่อวัตุลังละคันตุสาวาติวตาสาวาพุทธานาคาวนะสาท้าวเทืกที่พ่อวัตุตพอวัตุลังละคันตุสาวาิวตาสาพทาสั้นคนาวินาสาท้าวเทืกี่พ่อวันตุเต นาคาตยานะปาคูตานาปะปิวาลานาคลิตาสันภาวีนะันตวาเตสังอุเวนาสาตานะปาภูตนาปะปนิวาานาผลิตาสั้นภาวีนาันตวาเตสังอนเวนาสาตยานะตานาปะปะิวาลานลิตาสั้นภาวีนหันตวะเตสังอุปนทเวบทที่16บหกพาเถงละตาฐถาอาตีตานานาวะคมย์ยนาปฏิกังเคีอนาคตัง บุคคลไ,ไม่ควรทำนึงถึงส,ส,สิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญาติตาตีมภพะฮีนันตังอับปันดันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงเป็นแล้วสิ่งนั้นเป็นรับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันนันจายโยรรมังตัทธาทัฐาวิปัสสติอ่างสร้างหิลาอางสร้างกุปังทังวิทามานนภูหเยพราะบุคคลใดหินแท่งทำปัจจุบันไม่งอนเงินไม่คอนแคลในทมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นจึงเจริญทมนั้นหนินเนินให้ปู่ปวงเธอ เพือทำความเพียรเส้นในวันนี้แหละใครจะรู้ความตายในวันพุน่งนาหิโสร้งังคาราเตนามหาเสมีนามัจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัทุราชผู้มีเสน่ห์ใหญ่นั้นย่อมมีแก่เราทั้งหลายเววังวิหาลิมาตาพิหะโคลาตาภาทันตีตังเวพาเทกาลาโตตีซัตตวะจีคาเบมุนีตีพระมุนีผู้สมบย่อมเรี้ยบุคคลผู้ปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เขจคร้านทั้งหวันนี้คือนั้นแหละว่าผู้มีอารีหนึ่งเจริญด้วยประการชนนี้แล บทที่สิบเจ็ดอภินาันโวเอคณะัระาาชาลาธรรม่มหิธรรมไมหีพลังอนัติตตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโม่หีพยาธิธรรม่มหีพยาพิงอนัตติตัตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมไม่หีมรณะธรรมไมหีมรณะอนาติตัตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ ปะเพหิเมปเยมันนาเพหินานาพาวพินาพาวเราจะเล่าเรื่องต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดพาจากของรัท้องเจริญใจทั้งขึ้นไปกรรมมาธาโุไม่มีกรรมมีกรรมมาทายาทวยาทากรรมโยนีกรรมมาพันทกรรมมาปฏิสารณานุนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้มีกรรมเป็นเรียนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึงอาศัยยังกรรมมังกลิสามีกายานังวาปะตังวาตัสังทายาโทัทาราภิสามี เราจะทำปรรมในไว้เป็นบุญหรือเป็นมาลาเราจะเป็นทาย,ยาทหรือว่าจะต้องได้รับพึงกรองคำนั้นสุดไยเฮ hey, วังอามเฮียอปินหาปันเจวคิจพัณฑ์เราทั้งหรายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันคือ